โรงพยาบาลหลวงพ่อทวีศักดิ์เปิดให้บริการคลินิกภูมิแพ้ และคลินิกทดสอบภูมิแพ้ ตรวจรักษาและให้คำปรึกษาโรคภูมิแพ้ทั้งในเด็กและผู้ใหญ่ โดยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านภูมิแพ้ การทดสอบภูมิแพ้จะช่วยยืนยันการแพ้หรือไม่ แพ้ต่ออาหารและยานั้นๆ ซึ่งจะทำให้สามารถปฏิบัติตัวได้ถูกต้อง หลีกเลี่ยงการงดอาหารโดยไม่จำเป็น และปลอดภัยจากการแพ้รุนแรง คลินิกภูมิแพ้ โรงพยาบาลหลวงพ่อทวีศักดิ์ให้บริการทุกวันอังคาร เวลา 8 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกา คลินิกทดสอบภูมิแพ้ ให้บริการทุกวันพุธตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา ผู้รับบริการสามารถติดต่อสอบถามข้อมูลได้ที่ 02-429-3575 ต่อ 8668 หรือแอดไลน์ได้ที่ @lpthosp.